อ่ะขอฝากทีมงานเทพบุตรสุดที่รักไปด้วยนะคะ จริง ไม่เจิงเลยก็ได้ค่ะ จะได้ไม่ช้านะคะ
ฮะ เอาเวทีดูตรงนี้หน่อยเร็ว
ขอบคุณค่ะ
เอาอะไรดังนิดนึง
ได้ค่ะ
เอา
ขอบคุณนะคะ เชื่อหรือยังว่าดวงบูแรงจริงๆ ฝนยังหยุดไม่อยู่นะคะฟ้าผ่าด้วย
เอาข้างบนแล้วเอาดันไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะฟรีชมค่ะไปแก้มาแล้วนะคะไม่ต้องห่วง ขอบคุณค่ะ พี่ติดผ้าจ๋าไม่เจิงเลยก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่ฮะ
เดี๋ยวนะคะ
ตอนนี้อยู่ใต้น้ำตกอยู่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
อะไรจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอฝากไปด้วยนะคะคณะของพี่ชายนะ เทพบุตรสุดที่รักนะคะแล้วก็นางเอกประจำทีมงานนะคะก็คือพี่ปูนะคะ แล้วก็ขอฝากตัวเองไปด้วยนะคะยังไงก็อย่าลืมดูนะคะก็ ขอบคุณค่ะ ขอเวลาสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะรีบทำการแสดงต่อนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ปูมากับฝน ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ จ้า
มากับฝนนางเอกมาเกิดปีฝนมาเนี่ยทำตลอด
ไม่ต้องตกใจนะคะ
โบ นู่นออกอีกฉาก ถามน้องนี่ออก
กรมอุตุได้บอกมาแล้วนะคะว่าวันนี้ฝนจะตก ขอบคุณค่ะ
โบ
ขอบคุณนะคะ
โบออกอีกฉากปะ ออกอีกฉากไหม
ร้องเลยไหมคะเดี๋ยวช้า ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คนที่ ช่างผุดผาด งามผ่อง มีสิ่ง แวดล้อม พร้อมเพียง ยังขาดผู้เพียง ประคอง ขอบคุณนะคะ ตัวของหญิงเอง ให้นามว่าธิดารัตน์ ขอบคุณค่ะ นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ เก็บโทรศัพท์ด้วยนะคะ หญิงเองให้นามว่าธิดารัตน์ วันนี้เป็นวันสำคัญเป็นวันเปิดพินัยกรรม พี่ชายของหญิงทั้งสองพระองค์ใครจะได้คู่ครองราชย์ ก็ดีใจด้วยทั้งนั้น วันนี้หญิงตั้งใจ ว่าหญิงจะไปท้องพระโรงหลวง หญิงจะไปซับหน้าซะหน่อย
วันนี้วันที่เธอจะต้องไปเป็นสักขีพยานในการเปิดพินัยกรรมที่ท้องพระโรงหลวง
ไปขึ้นเฝ้าคนดี จะรีบ ไปก่อนเจอกันฉากหน้านะคะ
ถึงแม้ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องเธอก็ต้องไปเพื่อเป็นสักขีพยานในการเปิดพินัยกรรม